คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผมล่าสุดจากสื่อนอกมีการเผยภาพ render ของ MG โฉมใหม่ ซึ่งมันเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสไตล์แฮชแบ็กที่จะมาพร้อมกับชื่อว่า MG4 จากภาพ render ที่เราเห็นอยู่นั้น ตัวรถมีการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าแบบปิดพร้อมช่องดักลมทั้งสองฝั่ง เสริมด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่เฉียบคมรูปทรงสามเหลี่ยม ซึ่งการออกแบบตัวรถนั้นอยู่บนตัวถัง crossover ที่จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ด้านท้ายออกแบบด้วยไฟ LED เรียวยาวที่ดูโดดเด่นและสวยงาม และนอกจากนี้ตัวรถอาจจะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังแรงม้าถึง 154 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 260 นิวตันเมตร และมันสามารถทำอัตราเร่งอยู่ที่ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 7 วินาทีเท่านั้น และตัวรถสามารถวิ่งได้ไกลถึง 402 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาด 61.1 กิโลวัตต์สำหรับ MG4 นั้นมันจะถูกเปิดตัวภายในปี 2022 ในสหราชอาณาจักรและยุโรป หรือ e-Cyber ในประเทศจีน และทาง MG Motor นั้นยังไม่ได้มีการระบุอะไรมากมาย มีแต่ยืนยันว่า New MG4 คันใหม่จะพร้อมจำหน่ายในสหราชอาณาจักร บนตัวถังของรถที่มีความยาวอยู่ที่ 4,300 มิลลิเมตร และได้รับการพัฒนาโดยคำนึงถึงผู้บริโภคในสหราชอาณาจักร สำหรับ MG4 นี้คาดว่ามันจะเปิดตัวภายในไตรมาสที่ 4 ของปี ซึ่งจะทำให้เราเห็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำของค่าย MG เร็วๆนี้แน่นอนครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ